สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับช่องหวานเจี๊ยบอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันที่บนเขานะครับ เพื่อที่จะมาตามหาเห็ดเผาะ ยังไงก็ใครชอบแนวนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องหวานเจี๊ยบช่องเล็กๆด้วยนะครับ ที่เพิ่งหัดทำใหม่ เดี๋ยววันนี้เราก็ มาอยู่กันที่ เขา อะไรสักอย่างนี่แหละจำชื่อเขาไม่ได้ เดี๋ยวเราจะไปดูกันที่ว่าเราจะได้เห็ดเผาะไหม หรือว่าเราจะได้เปาะกลับบ้าน ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องหวานเจี๊ยบด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์นะ เอาไว้ขาด ไปเพื่อเป็นเสียเวลาเดี๋ยวเราลองไป เดินหากันเลย โอ้นี่ ต่อมองพวกหักหมดแล้วอ่ะ หรือว่ายังไม่โผล่ โอ้เราเดินขึ้นมา อุ้ยหาเจอไก่ปลาด้วย เห็นป้าไม่รู้ในกล้องทันป้าไม่รู้ หาอุบอยู่นี่เอง โอ้มีไข่ด้วยครับ อันนี้หลังไก่ปลานะเนี่ย มีไข่ด้วยเนี่ย ไข่สองใบ โอ้อุบอยู่ตรงนี้เอง ปล่อยมันไว้นี่แหละ เดี๋ยวรีบเดิน ไปหาทะยวกอะ ค่อนข้างจะหายากเหมือนกันนะ เจอไก่ป่าอีก ตอนนี้เราเจอเปาะเราเก็บเปาะไปก่อน นี่ครับ จะเป็นแบบนี้ นู่นข้างบนนู่น อันนี้คือใบเปาะนะยอดเปาะอ่อนๆอ่อนๆ เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะเป็นใบม้วนๆ ถ้าแบบนี้มันจะเป็นใบแก่ แต่ใบแก่เนี่ยเอาไปทอดมันจะหอมฟ้าอ่อนนะ ถ้าใบอ่อนนี่ ส่วนมากเขาจะเอาไปทอดก็ได้ แกงแล้วก็ ต้มจิ้มน้ำพริก เก็บไปก่อน ม้วน ต่อไปก่อน เป็นไปเรื่อยๆ เพาะ หาง่ายมันเยอะแต่เห็ดเผาะมันหายาก ครับทุกคน มันก็ จะเป็นเม็ดเล็กๆมันยังไม่ค่อยขึ้นเยอะนะ เป็นประมาณนี้แหละ ยังไม่เจอเป็นแปลง ไปเดินหาต่อ ดูเรื่อยๆ เงียบเงียบหยวกหายไปไหนแล้ววะเนี่ย โอ้ตอนนี้ก็เดิน ได้สักพักแล้วนะ ไม่เจอเลยนะ ที่เนี่ยเดี๋ยวจะย้ายที่แล้วว่าจะเปลี่ยนวิ่งไปดูที่เขาลูกช้างนี่ ที่นี่เงียบ ไม่ค่อยเจอ ไม่มีด้วยเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนไปเขาลูกช้างกัน ไปครับเดี๋ยวลองไปติดตามชมกัน โอ้ เดินขึ้นเขาก็ได้การเหมือนกันครับ ไปครับ ตอนนี้เราก็ย้ายที่มาแล้วนะตอนนี้เรามาอยู่ที่เขาลูกช้าง ซอย5น้ำตกอะไรนะ น้ำตกหินลาด ย้ายที่มาใหม่ มันค่อนข้างจะหายากนะเห็ดเผาะเนี่ย โอ้เดินมาตั้งพักยังไม่เจอหน้าตาเห็ดเผาะเลย ไปเดี๋ยวลองไปหากันเรื่อยๆ การหาก็เดินหาไปเรื่อยๆดู มันจะคล้ายๆหินนะ บางทีมันอยู่ใต้พวกใต้ไม้ หรือว่ามันค่อยมีนะ คนมากันเยอะนะ แต่ว่าเขาก็ค่อยเจอกัน ก็ ขึ้นเขาไปเรื่อย เราจะดันขึ้นไปสูงเรื่อยสูงเรื่อย เราขูดไปเรื่อยๆดูไปเรื่อยๆนะ เราก็เน้นใต้ใบไม้เพราะว่าที่โล่งๆเนี่ยจะมีรอยขูดรอยคนเขาขูดกันหมดแล้วนะ เราก็เน้นดูตามใต้ใบไม้ รอยก็ขูดไปเลย แต่ไม่น่าจะมีให้ดอกเขาขูดดูไปเรื่อยๆ ยังไม่เห็นหน้าตามเลยนะ เม็ดมันเป็นยังไงเนี่ยเห็ดเผาะเนี่ย นี่ก็รอยคนขยุกดู ว่าเอ๊ะทำไมบางคนก็ถึงไม่อยากมาหามันหายากกว่าเห็ดโคนนะ เห็ดโคนหาง่ายฟาน มันไม่เยอะเหมือนสมัยก่อนนี่ สมัยก่อนนี่มันจะเยอะกว่านี้ เดี๋ยวนี้มันหายากขึ้น เปลี่ยนที่อีกแล้วนะ ที่นี้ไม่มี ยังไม่เจอเลย เดี๋ยวลองขยับไปที่ใหม่
ลองเตือน
ฮะ
ลองเตือน
ลองเตือน
ยูทูบเบอร์
ว่า ยังไม่เห็นหน้าตา หน้าเดี๋ยวมันต้องเจอ เจอมั่งแหละ ถ้าไม่เจอจริงก็ เปาะไป แต่เปาะที่นี่ไม่เคยมีเลยนะ ตรงที่เราไปที่แรกนู่นเปาะเยอะกว่า โอ้โหนี่ถุงเขาได้มาเพียบเลย
เกือบจะกระเม็นเลยนะ
เข่าไหนเนี่ยเข่านี้ ขึ้นสูงไหม
โอ้ดันข้างบนนะคนอยู่ข้างบนน่ะ
โอ้ต้องขึ้นไปข้างบนนู่น โอ้ได้เป็นโลเลยนะ
หากินนะ กินข้าวน้อยขึ้นรอบ
พักกินข้าวก่อน
รอบล่างมีหลายคันมาเครื่องหลายคันไปละ
โอ้เขาได้เยอะเลย
มีหลายรถหลายคันไปละ
เดี๋ยวกินข้าวเสร็จเดี๋ยวค่อยดันขึ้นไปบนมั่ง เดี๋ยวต้องดันขึ้นมั่งแล้วนะ
เอาผักกินข้าวเอาแรงก่อนเพราะว่าเขามันสูงเหลือเกิน
พักกิน <laughs> เขาสูง ถึงจะยังหาไม่เจอแต่ก็ได้กินแล้วนะเนี่ย ไปเดี๋ยวกินข้าวกันก่อน หลังจากกินข้าวอิ่มมาก็
เยอะเลย
เจอเลย
ก็เจอก็คือ
พอ อิ่มๆแล้วทีนี้มันจะเดินอืดๆหน่อยเลย <laughs> นะ
มันจะมองเห็นไหม
มันจะ คล้ายๆเม็ดหินนะ
เนี่ยดินแดงเนี่ยดิน
โอ้เนี่ยนะ ดินแตกๆไว้นี่นะ
เนี่ยดินแตก
ลองดู อ๋อ นี่คือ
2 เมตร
2 เม็ด ดินก็อูดก็อูด
มันร้องไห้ดินเตียน
ตอนนั้นเตา
ต่อไม้ โอ้โหเจ็ดเม็ดเลย
สะสมไว้เรื่อยๆ
มอง เรื่อยๆ
มันต้องค่อยๆเดินมองหาเรื่อยๆ เดินกันเสียบหมด ในตัวอะไรเจาะหนอน
ไอตัวมันกืออยู่
เหรอ
มีได้ป่ะ
มีไหมเจาะเป็นโพรงเลย ขึ้นแปลงไม่ค่อยใหญ่ อันนี้ที่เป็นโพรง
ไหลแล้วนะ
ไหล ตามน้ำ
หมดเลย
เราได้ครับ
จะได้หลวม นี่นะ
เหมือนมันยังเพิ่งจะออกเลยมั้งมันยังเล็กอยู่เลย
อืม จะหยุดไปทำริม ไปดูเป็นทาง
หายากนะ มันยังขึ้นไม่เยอะ ลุ้นกันว่าจะใช่ปะ <laughs> ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ต้นไม้แทงดิน กระอูด
ไม่รอ
ยอดไม้ ตาม ร่องที่น้ำไหล อย่างน้ำไหลลงมาตาม
ได้เม็ดเดียวกันนะเนี่ยได้เม็ดเดียวหรอกเนี่ย
ฮะ
เม็ดเล็กกับเม็ดใหญ่
พอได้ถ้วย ใส่ฟักทองเยอะๆ
เราก็เดินมานี่ เจอตอนที่ท่าน
ไปแล้ว
ก็ไม่เหมือนก็ไม่อยู่
ขาขึ้นมาตอนแรกอะ
เราก็เดินเลาะไปนู่น
ไปตอนนี้ก็เป็นเข่าที่3แล้วแต่เข่านี้มา5เปาะแล้วเห็ดเผาะไม่เอาแล้ว หาไม่เจอเห็ดเผาะ หาเปาะดีฟ้า มันยังไม่ค่อยขึ้นมันยังมีเม็ดเล็กๆอยู่ ไปเดี๋ยวเราไปหาปอกกัน นี่ ปอกแบบนี้นะ อ่อนๆ นี่ครับบานจะ เป็นแบบนี้แหละ มันมีใบหลาย ใบหลายมันจะหอมฟ้านะ ใบหลายกับใบขาวเนี่ย อันนี้มันจะเป็นใบขาว นี่แค่นี้ มันจะมีใบขาวกับใบลายใบลายมันจะหอมฟ้าแต่ใบมันจะบางฟ้าอันนี้มันจะหนาฟ้า แล้วแต่คนชอบมันก็ใช้ได้ทั้งหมดแหละ ถ้าบานๆแบบนี้เป็นใบแก่ ลมพัดเย็นเหมาะ เดินหากันเรื่อยเปื่อย เพราะมันมี นี่ด้วยนะ มันมี อะไรนะหัวมันเหมือนพวกอะไรล่ะ เหมือนคาเอ๊ะ เดี๋ยวจะเอาหัวมาให้ดูนะ มีพี่เขาคอมาเขาอยากได้หัวไปต้มสดน้ำนะแต่ไม่รู้ว่ามันสรรพคุณมันแก้ช่วยอะไรได้นะ พี่ก็บอกให้เอาหัวไปฝากเขาหน่อย เขาจะเอาไปต้มน้ำร้อน แล้วก็ดื่มน้ำมันชงดื่มน้ำนี่ แล้วขุดหัวไปฝากเขา นี่นะหัวมันจะเป็นแบบนี้นะ เหมือนพวกกระชายอะ เขาว่าเอาไปต้มกินกับน้ำร้อนแต่แก้อะไรไม่รู้บำรุงอะไรไม่รู้นะไม่ได้ถามเขามาเดี๋ยวเก็บไปฝากเขา ไปเลือกใบอ่อนๆ ร้อนได้การ โอ้ ได้เต็มถุงเหมือนกัน <laughs> ตั้งใจมาหาเปาะเอ้ยมาหาเห็ดเผาะ แต่ได้เปาะกันเต็มเลย
เห็ดเพาะ
เห็ดเผาะกับ
เห็ดเพาะไม่มี
เห็ดเผาะยังไม่ค่อยขึ้น ได้แต่เปาะก่อน
ดินมันแห้ง
ร้อนได้การ เต็มแล้ว เต็มถุงเลยเดี๋ยวไปฝากคนนู้นคนนี้เขา วันนี้เห็ดเผาะก็ได้นิดเดียวนะ ได้แต่เปาะ <laughs> แต่เปาะเต็มถุงเลย ไปครับ ถ้าใครชอบคลิปแนวนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เดี๋ยว วันหน้าถ้าเรามีโอกาสได้ขึ้นเขาหรือว่า ไปหาอะไรอีก เราจะเอามาลง ให้รับชมกันนะครับยังไงก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ ช่องเล็กๆด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ